จะเปิดไหมคลิปเนี่ยชาตินี้จะเปิดไหมเนี่ยฮะ
ผมจะเปิดคุณก่อนนะ
โอ้โหเอาเดี๋ยวผมมีปืนนะ
<laughs> เอาดิผมมีธนูอ่ะ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเอาละครับสวัสดี ทุกคนทั้งสองช่องด้วยนะครับผม นี่เราอยู่ด้วยกันอีกแล้ว นี่ไงผมมีปืน
โคตรดีเลยเลย
เนี่ยผมจะยิงคุณก่อนเพื่อจะหายดีเลยเพื่อจะหายดีเลย ต่อจากอันที่แล้วนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะเนาะใช่ปะ คุณไม่หวัดดงหวัดดี ช่องคุณบ้างเหรอ
นอนอยู่
หนึ่ง
เตือนละ
สอง อ๋อไม่คิดจะหวัดดงหวัดดีชาวบ้านบ้านคุณบ้างเหรอฮะช่องคุณอะฮะ
เอาละทุกคนเราอยู่ใน
โอ้โห
เราอยู่ใน Minecraft ในช่วงใน Minecraft ของช่วงไออะไรนะซอมบี้สปอร์
ให้ผมพูดอยู่คนเดียว ใช่ซอมบี้สปอร์อันนั้นชื่อคุณใช่ไหมของ
ใน part ที่3 แล้วนะครับผมเนี่ย
ใช่ ของผมก็ เจ๊ของเรามันนี่ไม่ใช่เหรอวะมันเพื่อสร้าง safe zone ไม่ใช่เหรอเป็นสปอร์แล้วเหรอ <laughs> ผมว่านอนกันดีกว่า
มันเป็นมอนสปอร์ใช่มันหิวน้ำมากคือแค่
ตอนนี้หิวน้ำมากเลย
ไม่ได้วิ่งเลยด้วยซ้ำแค่
<laughs> ไอ้นี่ มีน้ำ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 เอาน้ำนี่ไป
เอาให้หมดเลย
มีอันเดียวดิกินคนละครึ่งได้ปะล่ะ <laughs> จิบคุณจิบได้ปะ <laughs> ในส่วนของผมอะ
อะไร
น้ำส่วนของผมอะ
มีเด้อ
ผมให้จิบอย่างเดียวคุณกินหมดเลยเหรอ
ก็ใช่ไง
เว้ย <laughs> ผมเหลือ3หลอดนอนดีกว่า
เอ้า ทีนี้ผมก็ม
อันนี้สิ่งีที่เราจะทำก็คือเราจะไปหาเหล็กหนึ่งแล้วก็สองเลยก็คือเราจะต้องหาที่กรองน้ำเนื่องจากว่า
ใช่
น้ำมันไม่ค่อยโอเคอ่ะมันกินเยอะอ่ะแต่ว่าน้ำไม่ค่อยเพิ่ม เราลงตรงไหนอ่ะทีเนี้ย
เดี๋ยวก่อนหาที่ลงก่อน
กระโดดลงไปเลย
ไม่
<laughs>
ผมยัง
เอาแล้วตอนที่เราขึ้นมาตรงไหนวะ
ไอ้บันไดตรงนี้แหละแต่ผมปิดตายไว้
อ๋อเราปิดตายไปแล้วนี่เนาะ ชิบหายละ
ก็เปิดใหม่แค่นึง แล้วก็ไหนๆเราก็ไม่อยู่แล้วปลูกต้นไม้ไว้ก่อนเนี่ย
ว่า เออใช่ใช่ปลูกต้นไม้ไว้ก่อน
วางไว้เงี้ยแหละ
<laughs> มีต้นเดียวทั้งบ้าน โอ้ยเซิร์ฟก็จะ delay เหมือนเดิมนะครับผมเนื่องจากว่าผมกำลังหาว่าจะเปิดเซิร์ฟอะไรดีนะครับ
เป็นเพราะว่าคนเล่นเยอะ
ใช่คนมาเล่นเยอะครับผมแล้วพอคนเล่นเยอะปุ๊บเซิร์ฟมันเหมือนว่ามันจะ run ไม่ไหวนะครับผมก็ต้อง อาจจะเปิด แบบแยกไม่ใช้เซิร์ฟนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะต้องเสียเงิน
ใช่
ในการเปิดเซิร์ฟมานะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเล่น2คนมันก็ไม่น่าเสียเงินเยอะหรอกจริงๆ
ใช่
ใช่ถ้าเล่นแค่2-3คนอ่ะ
ใช่
ผมก็คงไม่เสียเงินเยอะขนาดนั้น
ใช่
นะใช่แล้ว
เฮ้ยพังแล้วอ่ะ
อะไรพัง
พี่แอ๊ก
จะบอกพี่แอ๊กพัง
ใช่
เราจะไปขุดเหล็กกันนะพี่แอ๊กพังได้ไง
คาบก่อน
<laughs> รีบไปคราฟมาเลยนะเดี๋ยวผมไอ้นี่ เฮ้ยมันยังไม่ถึงฤดูหนาวใช่ป่าวะ
ใช่
เฮ้ยเข็มทิศบอกว่าเข็มทิศต้องใช้ว่ะ โอ้หนังสือกันหลัว
เนี่ยมีเบอร์รี่กินก็สบายแล้ว
โอ้กว่าจะกินเต็มหลอดนี่ต้องปลูกอีก 2,000
ก็ดีกว่าไม่มีกินไหมล่ะคุณอยากตายไหม
<chuckles>
<laughs> คุณอยาก ดิสปาร์ตาไหม
เอ้ยต้องปลูกอีก 2,000 ปลูก <chuckles> เออแล้ว ผมจะทิ้งอะไรวะ
ผม เอ้ยย่างเนื้อหมู
หนังสือ นี่เนื้อเอาเนื้อไป เอาอันนี้ไอ้เข็มทิศเอานี้เนื้อ
เขาทำไมอ่ะ
เออเอาไปเถอะนะ เอ้ย คุณมีดินอีกป่ะผมมีไอ้ ต้นไม้อีกต้นอะ
ก็ขุดจากไอ้ตรงนี้ก็ได้สักอันหนึ่ง ว่าเราจะเอาเป็นเหมือนเป็นอาหารสำรองไว้ก่อน
เอออุ้ยอุ้ยโอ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 ้ย มันต้นเบอร์รี่นี่หว่าลืม วางเลยเอาไม่วางอ่ะเครื่องผมเต็ม
เอ้า
มาแล้ว เอ้ยเอ้ย
<laughs>
เรามีเพลงฟังแล้วว่ะ
รู้สึกว่า
เออค่าสติขึ้น
มีแผ่นเสียงอื่นแต่ว่าเสียงไม่ติ๊งต้องมากเลย
อืม ใช่เพิ่มความ เพิ่มความรำคาญให้ Minecraft
ผมรู้สึกหงุดหงิดกว่าเดิมก็ไม่รู้ เฮ้ยปิดปิดปิด
ทำไมอ่ะ
อันนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คุณอยากรู้ไหม ฟัง แล้วคุณดูค่าสติของคุณ
อ๋ออ๋อเป็นเสียงหลอนเหรอ แล้วก็มาทำไมอ่ะ
ก็แค่ทิ้ง ไปเลยไป
โอ้ดูจุดตายดิ เฮ้ยเยอะไปแล้ว
ผมลบทิ้งละ เห็นแล้วบาดใจ
เห็นแล้วลำบากใจ
อาหารผมมีเยอะนะแต่ก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ เนื้อหมู12ปลา1ปลาสุกประมาณ3อัน
ก็เราเล่นแบบไม่ค่อยวิ่งอ่ะ
เพลงอย่างนี้ดีกว่าฟังดีขึ้นหน่อย นอนนอนได้ละ
แล้วนอนแล้วให้ผมนอนเอาให้กรอกหูผมเลยนะ
ใช่
เหลือจะเชื่อ
เพลงมันเพลินดีผมชอบ
คุณแบกไปด้วยปะไอ้กล่องเสียงเนี่ย
ก็ได้นะ
<chuckles> รู้สึกเพลงจะดังเหลือเกิน เนี่ยมันไม่เอ้ยมันแตกด้วยเอ้ย เฮ้ยน่าสนใจว่ะไปเจอมาตั้งหลายอันผมคิดว่ามันจะไม่น่าพูดไม่น่าแตก ก็เลยไม่ได้เก็บมา
มีกล่องไอ้อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ออกก่อนเปิดทั้ง
ไป
วันทั้งคืน
ไปไป ไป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 
เอ้ยเดี๋ยวจะวางน้ำ infinity ก่อนตรงไหนดิน
ทุบแล้ววางโลดตรงไหนก็ได้
สองถังก็พอแล้วจริงๆอะ
ใช่มุมซ้ายมุมบนมุมล่างมุม
ไม่จริง เอ้า
แล้วบอกให้วางไม่ใช่วางแบบนี้ดิ
เอ๊ะผมก็ตีไปแล้วนะ
เออ ไหวเนี่ยผมได้ละ อาบน้ำเลย
โอเคไป
ดุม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  ไปผมจะต้องไปเอาทรายเฮ้ยเล่นอะไรเนี่ยโอ้
ไปไปไป
โอ้โหเก็บมาทุกอย่างเก็บอะไรได้เก็บมาหมด หมอนี่
อยู่ไหนวะ
จะกระโดดลงไป
ไม่โดด นี่ไงเจอแล้วตรงนี้ เออทำไมเราไม่ครับนี่มาวะ
อะไร
ที่ขุดเหล็ก
เออ เรามีอีกไหมครับอ่ะ
2 3 สแต็ก
เฮ้ยเดี๋ยวคุณดูดิว่าไอ้ตู้เดี๋ยวผมดูนะ ตู้ครับอาวุธมันใช้มันทำอะไร
อู้ เพียบเลย
ตู้ครับอาวุธมัน ตู้ครับอาวุธตู้ครับอาวุธ
อยากได้หินร้องไห้
อะไร
นี่อะไรอะเลนเฮ้ยคราฟได้แล้วเลนอะ
เลนคืออะไรวะ
ไอ้ที่ก้อนฝนไง
แต่ฝนมันไม่ตกอะดิ
ไม่เผื่อตก
เอ้ยมันต้องใช้คอนกรีตว่ะ ยังไงต้องเอาทรายกับกรวดอยู่ดีป่ะ
ผมรู้มันอยู่ไหน
ทั้งทรายทั้งกรวดเลยนะ
ใช่
แล้วก็ สีเทาด้วยผมต้องการสีขาวกับ เฮ้ยแต่คุณใช้ไอ้นี่หมดยังอะ
ใช่แหละ
ผงกระดูก
หมดละ
โอ้ก็ต้องไปหาอีกดิ ผมต้องการสีเทากับสีดำเอ้ยผมต้องการสีขาวสีดำด้วยกับสีเทา
โอเคไปเอาไอ้นั่นไอ้ตัวรูดตัวดูดอะไรของคุณก่อน
ไป
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวผมคราฟ pickaxe ก่อน
เออมีไม้ไหมครับผมหน่อย โอเคมีไม้อยู่
มีไม้ไหมเหรอคุณมีไม้ไหม
มีอยู่
ผมเอาไม้เอาเบ็ดไปทำเป็นไม้ไม้
ผมก็มีเบ็ดอยู่ไม่ขอมา
เนี่ยไงเราก็ตกปลาตรงนี้เลยเนี่ยไอ้น้ำโง่ๆตรงเนี้ย
<laughs> เออ
<laughs>
ก็มีอาหารกินตลอดกาลเลยอะไป
ผมยังไม่มีไม้เลย
วู้
หรือไม้นี้ปะไม่มี อยากได้
โอเค
ปะ ทางไหนเอ่ย
ตามมา
คุณอยู่ไหนวะอ๋อนี่ ตึ๊บ ตึ๊บ
โอเค
ไม่มีอะไรดีเลย
โอเคแล้วก็ตามตรงนี้มาเรื่อยๆจนถึง ตรงนี้แล้วก็เดินลงมา กันไว้ก่อน ทางที่ผมสร้างไว้ดีกว่า
ใช่
ระวัง ใครมันทำไว้ตรงนี้ไป
คิดได้ไงเป็นกระจกเนี่ยคุณสร้างมองไม่เห็น
มันจะอยู่ข้างๆอ่ะที่จำได้ นี่ไง เพียบเลยเนี่ยอันนี้บ้านที่คุณต้องการ
ไหนวะ อ๋อใช่ใช่ใช่
ลงไปเลย โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเอาไอ้นี่ด้วย ทราย
ทรายกับกรวดด้วยว่าจะต้องคราฟตู้สร้างอาวุธเราจะได้กระสุนมีกระสุนใช้ที
มีคนแกะอยู่โอเคเพื่อแบบ เพื่อจะนอนที่อื่น
เพื่อหนาว คุณหกคนแก่เออคนแก่หาง่ายอยู่
ในตัวผมมีเพียบเลย สีส้ม
ดีเหมือนกันนะ
มี 10มี10อัน
ซื้อ ใช่ดีอยู่ดีอยู่เพราะว่า คนแก่เราใจนี่ด้วยไงเราจะ ได้แบบว่าถ้าอากาศหนาวขึ้นมาเราจะได้ครับ เสื้อกันหนาวไว้ ไป ไปหากรวดกัน
อะไรวะ เต็มไปหมดเลย
มันจะฟาร์มเยอะเลยนะครับ part นี้ มีแต่ฟาร์มกับฟาร์มอะเกมเนี้ย <laughs> หาทรัพยากรก่อนตอนเนี้ย รู้สึกมันยากเหลือเกิน
ผมรู้สึกแปลกๆไง
อะไรอะ
รู้สึกไม่ดีเลย
ทำไมอะ
Sixth Sense มันบอกอะ
ชิบหายละ เราจะไปตายไกลเหรอเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยนี่แร่เหล็ก เฮ้ย มันให้เป็นบล็อกงี้เลยเหรอถ่านหิน
ไหน
หิน เนี่ยเปิดดูเลยเห็นปะผมเพิ่งเก็บไป
โอ้ย โอเคเก็บละ ถ้าอันนี้เป็นบล็อกเหรอ
ใช่เอ้ยศิลาว่ะ คืออะไรวะ
ไหน
มันคือไข่เต่า เนี่ยคุณมาดูดิไอ้รถคันสีฟ้าเนี่ย
เฮ้ยศิลาอ๋อให้เอาไอ้นี่เอาหอยมาวางแล้วก็มันจะกลายเป็น ศิลา อะไรสักอย่างหนึ่งที่เอาในเนี้ยมันมี Heart of the Sea อยู่ซึ่งมันคราฟให้แล้ว วิธีการทำก็คือ เอาบล็อกที่สีฟ้าๆเห็นว่าในทะเลอ่ะ
อืม
นั่นแหละวางไว้ แล้วมันก็จะเกิด เอฟเฟกต์2อย่าง โจมตีซอมบี้แล้วก็ ป้องกันแล้วก็ให้เราว่ายน้ำเร็วแล้วก็หายใจใต้น้ำได้ด้วย
เฮ้ยคุณคิดว่าภูเขาลูกนี้จะมีนี่ให้เราปะ
มีอะไรฮะ
ไอ้อะไรวะ
เฮ้ยอยู่ๆก็ร้อน เอ้าอยู่ๆก็เป็นปกติ อากาศ
อ๋อผมไม่ได้ปรับใบไม้มันสั่นไหวนี่หว่าก็ว่าอยู่ทำไมมันดูทื่อๆเนี่ยมันจะมีไอ้กวดให้เราปะไม่น่ามีมั้ง
ที่ไหน
ภูเขานั่นไงเห็นปะ
นั่นก็คือเราต้องออกจากพื้นที่ที่นี่ออกจากเมืองเนี้ยไปที่อื่น
ออกจากเมืองเนี่ยเหรอ
เออในก็มี
ตอนนี้เราต้องการแค่ทรายเอ้ยแค่กรวดอะ กรวดเหมือนเคยหยิบมาบ้างนะ
คุณเห็นอะไรในแมปป่ะ สิ่งมีชีวิตหรือเปล่า
อะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยคุณมาตรงนี้มาตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะผมคิดว่าถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะมีทางขึ้นไปบนเขาแล้วมันจะมีบ้านอยู่ข้างบน หาที่เปิดดิทุบได้ป่าวะ แต่ถ้าคุณจะทุบขนาดนั้นทุบตรงนี้เลยก็ได้นะ <laughs>
<laughs>
มันจะมีทางขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า เสร็จแล้ว
อือหือ sixth sense แม่งบอกว่า อย่าเพิ่งรีบ
เรากำลังจะตาย
ใช่ เรากำลังจะตาย
อ๋อนี่มันเป็นทางไปต่อนี่หว่าแค่ดินมันถล่มเฉยๆ
ผมว่า
เราต้องรีบกลับบ้านแล้วว่ะ
มันจะดีกว่าบ้านอะ
มันจะมืดแล้วว่ะ
หาที่สูง
หาที่สูงเลยเหรอมันไม่มีที่นอนอะดิ
ผมมี
อ๋อคุณมี
ผมเอามาสำรองอยู่ คุณขุดไม้เลย
เฮ้ยนู่นคุณมานี่มานี่ตามผมมาแล้ว
โอเค
เหมือนจะเจออะไรสักอย่างอยู่ตรงนู้น
ผมจะรีบวิ่งไป ไม่ทำไมรู้สึกมันวิ่งช้าจังวะเนี่ย
น้ำเปล่าน้ำหมดเปล่า
เปล่านะก็เยอะอยู่นะ แต่รู้สึกวิ่งช้ามาก มันขึ้นมาตรงไหนวะเนี่ย
มันปีนขึ้นมา เหมือนจะเจออะไรไม่รู้ตรงนั้นอะ ในแมปเห็นปะ
พื้นที่น่ากลัวจัง
เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนบ้านเอ้ยเราไปนอนตรงในบ้านนะครับ
มันอันตรายไหมอะ
เนี่ยมาแล้วเนี่ยบ้านบนเขา
แล้วมันมีอะไรเกิดไหมเนี่ย
ไม่น่าจะมีสปอนนะผมว่าน่าจะ safe zone อยู่ น่าจะ safe อยู่
โอ้โห มีสปอนตรงนี้ด้วย
ใช่เหรอ
ขูดทิ้งแม่งเลย
โอ้มันก็แค่นี้นี่หว่าไม่มีอะไรนี่หว่า
เฮ้ย นี่ ได้ที่แล้ว นี่
บนบ้านเหรอ
ไม่ นี่
คืออะไรวะ เฮ้ย ไอสัญญาณนี่
ขึ้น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 
จะเด้งเลยอะ
มันเกิดแล้ว
ปีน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 ไปเลยเพื่อน
มันจะเกิดแล้ว
มันคือบล็อกอะไรวะเนี่ยไอ้บล็อกเนี่ย อ๋อ
ขึ้นอีก โอเค
โอ้คุณจะขึ้น tower เนี่ยเหรอ
อยากอยู่อันตรายไหมล่ะ
<laughs> นี่จะไปถึงยอดเลยหรือไงเนี่ย
อย่าขึ้นมาสุดนะ ว่าผมไม่ได้อยู่ ผมขุดอยู่
คุณกะไอ้นี่เหรอคุณกะแบบตื่นขึ้นมาปุ๊บร่วงเลยเหรอ
ไม่ร่วง โอเค ปักไฟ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 
โอ้
โอเคปักไฟโอเคปักไฟ
เฮ้ย โอ้โหโคตรสูง เฮ้ยนั่นมันคืออะไรอ่ะเห็นตรงนั้นปะ
ไหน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 
นั่นน่ะ
ในแมปใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่รู้อะ
ไอ้รูๆตรงนั้นอ่ะ มันเหมือนจะเมืองอะไรสักอย่างเฮ้ยตรงนั้นหรือเปล่าที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น safe zone ของเราอะ เดี๋ยวต้องลองไปดูว่ามันเป็นยังไง
ใช่คุณยกล่างไปคุณยกล่างไปก่อน
ผมกลัวแบบผมนอนปุ๊บแล้วตื่นขึ้นมาอีกทีแม่งร่วง
เออว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่ตื่นแล้วมันจะร่วงไงนี่มันเวอร์ชันใหม่นะไม่ใช่เวอร์ชันเก่า
ไม่รู้สิผมกลัวมันจะตื่นข้างเตียงมากกว่าตื่นบนเตียงนะ
แบบตื่นมาอีกทีก็ซอมบี้เกิดอยู่ข้างหน้าแล้วเหรอ
<laughs> มาตื่นมาอีกทีก็ร่วงลงไปเลยอย่างเงี้ย
ตื่นมาอีกทีก็ตายแล้ว
โอ้อันนี้คุณจะไปนอนข้างบนสุดเลยเหรอ
เปล่าผมมาหาอะไรทำเฉย
เออผมไม่มีเตียงว่ะ
มีไม้ปะล่ะสักอันหนึ่ง
ไม้ไม่มีเลยมีแต่เหล็ก
โอ้โห
เหล็ก
โอ้แผนพังหมดเลยอ่ะอุตส่าห์เตรียมแผนไว้
เหล็กกระถ่านหิน <laughs> อ่ะเพราะคุณบอกมีอ่ะ
อันเดียว
<laughs>
ไม่ถ้าคุณเอา แผนพังหมดเลย
ต้องลงแล้วแหละเนี่ยอย่างเงี้ย
ผมบอกว่า คุณก็ตัดไม้มาด้วย
แล้วมันเกิดดูดิคุณดูมันเกิดดิ
นะ
ไหนว่าเรืองแสงเต็มเลยล่ะ
โอ
ใส่ชุดเกราะด้วย
้ ผมให้คุณขุดไม้มาด้วย แบบขุดแค่2บล็อกก็พอแล้วก็มาขาผมแล้วก็หมดขาเตียงได้ไอ้แผนผมพังหมดเลยอ่ะพังไม่เหลือเลยอ่ะ
ล่าสุด <laughs> ล่าสุดผม ล่าสุดผมทิ้งไม้เก็บทรายอ่ะ
ไว้เจริญอ่ะทรายในตัวมันก็มี15อันอยู่แล้วเนี่ยเหลือเฟือแล้ว
<laughs> ผมทิ้งไม้แล้วเก็บทรายอ่ะล่าสุดอ่ะ
โอ้ แผนไม่เหลือ พังหมดเลย
เออดูมันเกิดดิไอ้นั่นมันซอมบี้ติดเชื้อปะน่ะเห็นว่ามันยืนตรงนั้นน่ะเห็นไหม
ไหนวะ
เนี่ยมันมองหน้าขึ้นมาเห็นปะ
ฮึบ
มันกดซูมยังไงวะผมจำไม่ได้อ๋อไม่ใช่ Optifine นี่หว่ากด
กด B ป่ะ
B อ่ะ กดซูมด้วยปะไม่ B ไม่ใช่ อ๋อกดซูมมันมีนี่อยู่นี่หว่า มันมีปุ่มบังคับของไอ้ mod ไอ้นี่ mod C mod camera ซูมคือเลข2โอเค
F2 เหรอ
เลขสองเลขสอง ถ้าซูมไม่ได้อ่ะ ผมตั้งปุ่มแม่งยังไงวะแปลก มันยืนกันเป็นดงเลยคุณเห็นไหมน่ะ
อ่า
ไง ไอ้ซอมบี้ติดเชื้อ
โอเคเราสร้าง safe zone อีกหนึ่งที่ของเราตรงนี้แล้วกัน
โอ้อยู่ในป่าในเขาเนี่ยนะ
อย่าอยู่ในเมืองวะล่ะหนักกว่าข้างนอกอีก
โอ้ยแล้วน้ำผมเหลือแค่2.5 ขีด
โอ้ยว่าแล้วต้องเกิดแบบนี้
<laughs>
ผมเลยเอามา
ลงไปตัดไม้ดีกว่าวะ
<laughs> เดี๋ยวคุณก็ดูนรกว่านรกเป็นจริงแน่อ่ะ
เจ้าของ ทำยังไงอ่ะ
น้ำ อ่ะ
เอ้ยเตรียมมาดีดีกว่า
ผมบอกแล้วผมไม่ต้องผมมีแผนสำรองจุดอยู่แล้ว
<laughs>
แต่คุณทำแผนผมพังไว้หนึ่งชิ้นน่ะ
ผมทิ้งไม้อ่ะ
เปลวไฟกำลังยิงกระเด็น
แล้วคุณลองเดินดิ โอ้โหมันตีผมทีเดียว
ใครตี
ทีเดียวเท่านั้น
ใครตี
ไอ้นั่นไง
นี่ไงนี่ไง
ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วผมมาเกิดแบบเกิดบ้านน่ะ
โห
ดีซีแต่บ้านเกิดอ่ะ ไอ้เหี้ยถ้าเดินกี่ไมล์วะเนี่ย โอ้โห250 เมตรแม่งเอ้ย
จะ อุ้ย ค่าสติลดรัวๆเลย
โอ้แล้วผมมาเกิดบ้านเริ่มต้นเลยอ่ะ ผมเผลอทุบเตียง <chuckles> โคตรแย่เลย
โอ้โหวิ่งช้า อะไร you over อะไรเนี่ย มันคำบ้าอะไรก็ไม่รู้ เคยตายละ เฮ้ยมันวิ่ง
หมายถึงคุณใช่ไหม
มัน
<laughs>
โหแม่งใส่หมอกทีผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยอะ มันเกิดอะไรวะ
อุ้ย ตกใจ
เฮ้ยอยู่
ผมกำลังวิ่งไป
ใกล้เลยดีกว่าไม่ไกลมากดีกว่าว่าแล้วเราเดินอ้อมเฮ้ยบ้านบนหิมะ
ใช่มีอยู่
โห เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะอยู่ก็ไม่วิ่งไปทางไหนก็ไม่รู้ ดีนะคนตัวบล็อกทัน คุณเดินตามถนนมาดีกว่า
ผมทุบกำแพงเนี่ยกำลังไปเลย
โอเค ไม่กล้าลงเลยตอนเนี้ย โหแม่งเกิดได้น่ากลัวมากเลยเนี่ยเราต้องหาปืนด่วนเลย
ใช่มันขาดซ้ายมันขาดกรวดอ่ะ กรวดกับไอ้สีเทาอ่ะขาดแค่นั้นเลยอ่ะ
สีเทาเหรอผสมหาจากไหนวะผสมปะ
ใช่ ก็ผสมใช่ผสมได้คือสีดำกับไอ้นี่ใช่
สีดำสีขาว สีดำหาจากไหนอะปลาหมึกเหรอ เออปลาหมึก
ใช่ เฮ้ยกระดูกว่ะ
เอ้ยมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
เฮ้ย Enderman ผมเจอ Enderman ว่ะ
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันถืออะไรวะธนู ชิบเป่งแล้วมันถือธนู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ อะไรเนี่ยนี่คืออะไร
อะไร
มันเป็นจุดสีเทาอ่ะแสดงว่ามันน่าจะเป็นสัตว์อะไรสักอย่างไม่อยู่เป็นกลุ่มเลยนกวะเนี่ยอ๋อมันปลานี่หว่าเยอะกูงง ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไม่มันมีตัวนึงเดินมา อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา โอ้ตายแล้ว
คุณเหรอ
มัน มีตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
<chuckles>
นั่นน่ะนั่นอยู่ซ้ายคุณไหนเห็นไหม
เออโอ้โหโอ้ยผมไม่มีอะไรเลย
ไอตัวเนี้ยบอกเลยว่าอึดและตีแรง ผมเริ่มสติเข้าลดแล้ว โอ้ยเซิร์ฟ
โอ้แล้วไม่ตายสักที
ไม่เซิร์ฟมันปีกเดียวผมยิงไม่โดนสักอะไรเนี่ย
ชิบหายแล้วไอ้ชิบปืนกูหายไปไหนเนี่ย ผมยิงช่วยคุณยังไงดีวะ
วิ่งหาคนละ
เออมันหาผมมันมาหาผมไอ้นี่หมอนี่มันมาหาผม เออมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหผมจะตายผมจะตายผมจะตายเรียบร้อยอีกรอบ
โอเคขึ้นทางเดิม โอเค เฮ้ยดีแล้วไม่พาซูโม่ไป
<chuckles> ซูโม่ไปซูโม่ตายห่า
ตายตั้งแต่ตัวแรกก็เชื่อผมดิ โอเคกลับขอจะกลับเป็น
โคตรแย่เลย
shader ดั้งเดิมโอเคเสร็จแล้ว
เออ ผมครับอันนี้ก่อนเลยอันดับแรกไม่ไหวว่ะ
ครับเลย แล้วกระสุนนะ
แบบนึงดิ กระสุนมันอยู่ในอันเดียวกัน ผมต้องใช้เหล็ก
ครับเลยเร็วๆเลยครับเร็วๆเลย
อยู่ไหนวะ
เสียดายของเก่าบ้าเลย
เออพออ่อน นี่ได้แล้วได้แล้วโอเค วางตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน โอเค โอเคโอ้โหปืนบางปืนไม่ใช้ฟองน้ำเอ้ยนี่ได้ลูกซอง เรามีเหล็กเราคราฟได้แค่ปืนที่ใช้เหล็กคราฟอย่างเดียวอะ
ได้กระสุน
ทองเราก็ไม่มี
เราไม่สามารถครับกระสุนอะไรได้เลย
ใช่เหรอ
จะว่าก็ได้ก็ใช่อย่างนั้นนะ
มีระเบิดอ๋อนี่มันระเบิดนี่หว่าครับระเบิดได้วะ
เราไม่สามารถคราฟกระสุนอะไรได้เลย
ครับได้ระเบิดเหรอ
เราไม่มี
ทองแดง
ทองแดง ก็ว่าอยู่ทำไมมันแปลก
ทองแดงมันมีแค่นี่อะดิ
ๆแล้วเราจะหา
ทองแดงมันมีทองแดงมันมีแค่ไอ้เสาสายล่ออะ
ใช่
ทองแดงโหมันเราต้องเดินหาทองแดงเหรอเนี่ย เอ้ยบทสรุปแล้วคือเราก็ไม่ได้อะไรเลย
แล้วเราเสียด้วยซ้ำ
น้ำอ่ะไม่มีเลยใช่เราเสียปืนไปแบบโง่ๆเลยอ่ะ
แล้วฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะ
เออผมมันมีทรายไว้ผมคราฟนี่ไว้ เออเอาทรายไปเผาก่อนอันดับแรก
เออหน้าอก ลืม
คุณเอาทรายไปคุณเอาทรายมา
ใส่อะไร
ทรายอ่ะทรายดีจีทรายอ่ะ
ก็ตกหมดแล้วไง
ฮะ
ก็ใช่ก็ตกหมดแล้วไงผมบอกอะของผมตกหมดเลย เก็บมาได้แค่บางส่วน
เก็บไม่ทันเหรอ
ไม่มันซอมบี้มันหยิบไปอะ
ซอมบี้หยิบไป
เออ
ซอมบี้หยิบปืนเหรอ
ไม่มันหยิบ ทรายหยิบอะไรก็ไม่รู้เตียงผมก็อยู่นู่นหมดเลย ใช่ไหม
โอ้ โห ผมฟามาเพื่ออะไร
นี่เห็นไหมฝากให้ผมทำไม
เอาคุณบอกให้ฝากไว้ที่คุณน่ะ โอ้โหที่จะมีได้มีน้ำดีๆกินแบบกินทีสองทีแบบเต็มอะไรเงี้ย
ก็นี่ไงน้ำ
ต้องมาแบบมากดกรอกปากเงี้ย เอ้ย
เอ้ยเอาทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นว่า มันนรกขนาดไหน
มันทดมาก
ต้องเสกอะ ไม่เสก
ได้แล้วถึงขั้นต้องเสกอ่ะ
ก็ไม่ได้ ผมว่าผมอาจจะไปลง
โคตรแย่เลย
mod เพิ่มสัก mod สอง mod ก็ได้แบบที่มันพอช่วยเราได้อะ
มีเหรอ
มี <chuckles>
ไม่มี
ฟังน้ำเสียงผมดิผมท้อแท้ขนาดไหนอะ
<laughs> เล่นโคตรยากแต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราหา safe zone หาอะไรได้ก็น่าจะง่ายกว่านี้เยอะเยอะมาก
ใช่ เดี๋ยวเราจะไป
ใช่
หา mod ที่มันแบบว่าช่วยเรานิดนึง
ก็ยังดีเงี้ย
นิดนึงอะเออ ก็คือ mod ก็คือการ
อืม
craft <chuckles> วิธีการ craft นั่นแหละ
เฮ้
ผมขี้เกียจมานั่งหา
ย ใช่ครับก็ ต้องขอกราบสวัสดีเอ้ยไม่สวัสดีเริ่มอะไรล่ะก็ขอจบไปก่อนนะครับสำหรับ เอาชีวิตรอดมาเพื่อสร้าง safe zone ใน part ที่ สาม สามไม่สามก็สี่อะเนาะ
ใช่
<laughs> พอดีอันนี้มันนานไปแล้วแบบลืมไงครับว่าจะต้องปิดคลิปอะไรอย่างเงี้ยลืมไปเลย
ไม่ใช่ว่าลืมอ่ะเราตายบ่อยจนลืมแล้ว
เออตายบ่อยจนแบบโอ้อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ โอ้โหมีเปิดเกมจบจบจบไปด้วยเหรอ
ใช่
ก็เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม bye จ้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ
ครับ
บ๊ายครับ